บอกมือหน่อยอ้าวไม่ <laughs> ปล่อย ไม่กล้าปล่อย
อีหญิงก็นั่งก้นก็อีกคน ถ้าเขาไปนั่ง
ไปแล้วระวังเนอร์ซิ่งเนอร์
ตบดู
วิ่งไม่ปอ วิ่งไม่ออก
มึงเปิดเห็นหน้าน้องนะ
มาเปิดหัวนะ เอ็นดูมันนะมึงทรมานสัตว์
นู่นเหลายังเปิดเลย
ไอเรายังเปิดแล้วนะ
แซงแล้วแซงแล้ว
เปิดออกเลย
มึงเปิดให้ไทยอ่ะเปิดให้ไทยอ่ะ
มันไปวิ่งหยัง
ลงไม่ไหวแล้วเนี่ย พี่อยากลงแล้ว ฮะ
มันดีดเตอร์
ลงเหมือนสู่เมื่อตะเกียปล่อยมือแล้วก็
เหรอ
ไหลลงข้างหลังอ่ะ
ไหลลงแล้วก็วิ่งเด้อ
เดี๋ยวกลัวโดนข้างหลังอ่ะพี่ข้างหลังมันเป็น อันเนี้ย ทำให้มันออกมา
ลงแล้วเหรอ
ข้างทางได้ไหมพี่ ยัง ไม่ต้องเลยมึง ถ่ายยัง
ไปเลย พี่เมย์เดี๋ยวมันวิ่งมา
มึง